JasonMomoa นะฮะมีข่าวออกมาแล้วว่าเขาจะมาร่วมเล่นเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่อง Fast ภาค 10 ครับ
หนังตะลุง Hot News
JasonMomoa นะฮะเตรียมที่จะมาเป็นตัวร้ายใน Fast ภาคที่ 10เลยครับ โดยทาง THR ได้มีการรายงานว่า JasonMomoa เนี่ยเจ้าของบทบาทอควาแมนหรืออาร์เธอร์เคอรีนะครับอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจาเข้ามารับบทเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์ภาคที่ 10 ของแฟรนไชส์ Fast and the Furious นั่นเองนะฮะซึ่งก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆนะฮะจากทางค่าย Universal แต่ว่าดูเหมือนว่าภาคที่ 9 เนี่ยมันไปอวกาศใช่ไหมรถมันบินได้ไอ้ภาคนี้มันลงใต้น้ำหรือเปล่าวะมันจะไปแข่งรถ ในใต้น้ำหรือเปล่าหรือว่า Fast 10 ไปแข่งรถในเมตาเวิร์สอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นยังไงวะ ถ้าสมมติโดมินิกโทเรโตไปอยู่ในเมตาเวิร์สนะ <laughs> โคตรบ้าเลยเป็นงั้นไปได้ยังไงวะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่า JasonMomoa เนี่ยมาเป็นตัวร้ายใน Fast 10 จะเล่นเป็นใครผมว่าไม่น่าจะมาเล่นเป็นน้องชายโดมินิกโทเรโตน่าจะเป็น VR Family แล้วแหละน่าจะเป็นตัวละครอื่นมากกว่าน่าจะเป็นคือทรงแกให้ไงดูทรงแกดิทรงแกมาแบบผู้ก่อการร้ายมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมว่าถ้ามาทรงผู้ก่อการร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่มาขับรถ น่าจะขับเป็นรถถังอะไรเงี้ย <laughs> สู้กับโดมินิกโทเรโตนะฮะโทเรโตก็ โทเรโต Family แกก็อาจจะขับรถเล็กนะฮะอาจจะเป็นฟอร์ดมัสแตงนะฮะฟอร์ดมัสแตงที่ลากรถถังอีกทีนึงสามารถพลิกรถถังคว่ำได้อะไรประมาณนี้นะวิธีการสู้ของแกนะฮะหรืออาจจะเป็นแบบ ขับรถแล้วก็บินขึ้นไปบนอวกาศนะฮะแล้วก็เอายานอวกาศมาขับ พุ่งลงใต้น้ำอีกทีนึงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะใน Fast นะฮะอันนี้บอกตรงๆเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Fast and the Furious ทั้งสิ้นเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILexAnder Channel